ค่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะวันนี้พบกันวันสุดท้ายของสัปดาห์นะคะวันนี้คุณครูก็ยังอยู่ในเรื่องของสระแต่วันนี้เราจะเรียนรู้กันสระอู ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะคะเรามาทบทวนสองสระที่คุณครูสอนไปกันก่อนค่ะ สระแรกนะคะวันแรกเลยที่เราเรียนกันเป็นสระตัวนี้ อ่าใครตอบครูได้บ้างว่าสระนี้เรียกว่าสระอะไรลูก อ่าสระอานะคะออกเสียงอานะอีกหนึ่งสระที่เรียนกันเมื่อวานจะเป็นสระตัวนี้ เขียนด้านบนพยัญชนะเป็นสระเสียงยาว นะคะอันนี้เราเรียกว่าสระ สระอีนะคะสระอีเป็นสระที่อยู่ด้านบนพยัญชนะซึ่งวันนี้นะคะคุณครูก็จะมาขึ้นสระอีกหนึ่งตัวก็คือสระอู อ่ะสระอูนะคะนักเรียนสังเกตว่าสระอูเนี่ยจะลักษณะคล้ายขอไข่ตัวเล็กๆนะคะเวลาเขียน ไม่ว่าจะเป็นพยัญชนะหรือสระถ้ามีหัวให้นักเรียนเริ่มเขียนจากหัวก่อนนะคะสระอูเป็นสระเสียงยาว เวลาเขียนเราจะเขียนไว้ด้านล่างพยัญชนะ นะคะอยู่ด้านล่าง ทีนี้เรามาลองฝึกอ่านคำที่มีสระอูกันค่ะ ค่ะเด็กๆคะเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านคำที่ประสมสระอูกันนะคะเริ่มจากคำแรกดอเด็กประสมสระอูนะคะออกเสียงดออูดู ต่อมาหออูหู นะคะเด็กๆสะกดตามครูอีกครั้งหนึ่งค่ะดออูดู หออูหู ต่อมา ปอปออูปูชออูชู ปูกับชูนะคะ อ่ะรออูรูฟออูฟู คำแรกรูคำที่สองฟูนะ อ่ะต่อมา ทออูทู พออูภู ทูกับภูนะคะ อ่าต่อมางอสระอูงออูงู ออูอู อ่าคำแรกงูแล้วก็อู อ่าทีนี้เรามาอ่านคำสองพยางค์นะคะเริ่มจากคำแรกคำว่า อ่าสะกดก่อนค่ะรออูรู ตัวนี้นะคะปออูปู เราก็อ่านรวมกันเป็นรูปู นะเวลาอ่านคำสองพยางค์ให้นักเรียนสะกดทีละหนึ่งคำแล้วก็สุดท้ายแล้วเราก็มาอ่านคู่กันนะคะก็เป็นคำว่ารูปู ต่อมาดออูดู งออูงู ดูงู นะคะดูงู ต่อมา รออูรู หออูหู รูหู นักเรียนสะกดตามคุณครูไปด้วยนะคะ อ่าต่อมาคำนี้ค่ะ ถออูถู ขออาขา ถูขา บออูบู ชออาชา บูชา นี่นะคะ คออูคู นออานา คูนา ขออาขา ปออูปู ขาปู อ่ะทวนคำแรก คำแรก ถูขา อ่านเป็นคำลูก ถูขา บูชา คูนา ขาปู อ่ะทีนี้เด็กๆฝึกอ่านเองค่ะ คำแรก อ่า คำที่สอง คำที่สาม และคำสุดท้าย อ่า ใครยังไม่ได้ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ อ่าน อ่า มาอีกหนึ่งหน้าค่ะ คำนี้ ดออูดู ดออีดี ดูดี อันนี้นะคะ ตออีตี งออูงู ตีงู หออูหู ลออาลา หูลา ชออาชา บออูบู ชาบู เอาละค่ะ ทีนี้เด็กๆอ่านเป็นคำตามคุณครูหนึ่งรอบนะคะ คำแรก ดูดี ตีงู หูลา ชาบู นะคะ ทีนี้เรามาดูแบบเป็นประโยคนะคะ อันนี้จะเป็นประโยคแล้ว จะมีตั้งแต่สระอา สระอี แล้วก็สระอูนะคะ สามสระที่คุณครูสอนไปครูเอามารวมกันหมดเลย เริ่มจากคำแรกผสมสระอาตอเต่าสระอาตออาตา เราก็จำว่าอ่านว่าตา คำต่อมาสระอู ดออู ดู เป็นตาดู คำต่อมาสระอี ออี อี กออากา ก็รวมกันเป็นตา ดู อี กา นะคะ ตาดูอีกา ต่อมาด้านล่าง ถ้านักเรียนสังเกตคำ คำเหมือนเดิมเลยค่ะ คำนี้นะคะ เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคำนี้ก็อ่านว่าอีกาเหมือนกัน อีกา แล้วก็สะกดคำนี้ผสมสระอี ตออี ตี งออู งู รวมประโยคนะคะ ก็เป็นอีกา ตี งู อ่าค่ะมาประโยคที่สองนะคะ เริ่มจากคำแรกคำนี้ตออาตา ดออูดู หออูหู ลออาลา รวมกันเป็นตา ดู หู ลา นะคะ ตาดูหูลา อันนี้เป็นประโยค ทีนี้มาด้านล่าง นักเรียนจะสังเกตว่าเหมือนกันเลยเห็นไหมคะ หูลา อันนี้ก็อ่านว่าหูลา เพราะเขียนเหมือนกันก็ต้องอ่านเหมือนกัน อันนี้สระอีมอม้าประสมสระอีมออีมี รออู รู รวมกันเป็นหู ลา มี รู อ่ะทบทวนประโยคแรกใหม่ค่ะ อ่านตามคุณครูนะคะ ตา ดู หู ลา หู ลา มี รู อ่าไปประโยค ต่อมา คำนี้สระอู รออูรู ปออูปู รวมกันเป็น รูปู คำนี้ มออี มี นะคะ อันนี้ก็ปออูปู นออานา ปูนา รวมประโยคนะคะ รู ปู มี ปู นา รูปู มีปูนา ง่ายมากนะ อ้าวด้านล่างคำนี้ค่ะ ตอ ผสมสระอา ก็ตออา ตา สอเสือประสมสระอี ก็สออี สี อ่านคำนี้ก่อน คำนี้ก็จะเป็นตาสี ตาสี คำนี้สระอู ดออู ดู ตาสี ดู อ่า มาแล้วก็สะกดต่อค่ะ รออู รู งออู งู รู งู รวมประโยคนะคะ ก็จะเป็นตาสี ดูรูงู อ่าทบทวนประโยคแรกค่ะ ด้านบน อ่านตามคุณหนึ่งครั้งนะคะ รูปู มีปูนา อ่า ด้านล่าง ตาสี ดูรูงู อ่า เอาละค่ะ การบ้านวันนี้ก็ยัง ทุกครั้งเลย วันนี้วันศุกร์ที่ สี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เด็กๆบางคนเนี่ยเขียนทอถุง แต่เขียนหัวออกนะคะ ทอถุงตัวหัวเข้านะคะ ให้นักเรียนดูดีๆ อ่ะ มาคัดเหมือนเดิมค่ะ คัดคำที่ประสมด้วยสระอูแล้วฝึกอ่าน เช่น ข้อหนึ่งเนี่ย เวลานักเรียนคัดนักเรียนก็ดูตามคุณครูใช่ไหมคะ แต่ว่าหลังคัดแล้วให้นักเรียนไปฝึกอ่านทบทวนด้วย คำแรกก็ดออูดู ปออูปู ถ้าใครสะกดหลายๆรอบจนคล่องก็จะอ่านเป็นคำเลยก็ดู ปู งู ฟู หู รู คู ถู ชู อู ส่วนด้านล่างก็จะมีคำที่ผสมด้วยสระอู สระอานะคะ สระอาเราเรียนมาแล้วครูก็เอามาผสมด้วย มีสองพยางค์แล้วก็มีเป็นประโยคด้านล่างนะ แต่ว่าวันนี้คุณครูอยากฟังเด็กๆอ่านด้วยไม่ให้คัดอย่างเดียวและ แต่ก็ไม่ได้ให้อ่านทุกคนนะคะ ครูอยากฟังเด็กอ่านแต่ไม่เอาทุกคน คุณครูจะใช้วิธีการสุ่มเอาเฉพาะสองคนเท่านั้น หลังจากนักเรียนคัดแล้วให้นักเรียนอ่านแล้วบันทึก อัดคลิป อัดคลิปนะคะ อัดคลิปการอ่านเนี่ยส่งให้ครูดู ขอแค่สองคน สองคนนั้น คุณครูจะใช้วิธีสุ่ม อ่า เดี๋ยวคุณครูจะสุ่มนะคะ สองคนที่จะได้อ่านในวันนี้ ก็สลับกันไปเรื่อยๆ พอพรุ่งนี้ เอาสัปดาห์หน้านะคะ ครูขึ้นสระตัวใหม่ ครูก็จะสุ่มใหม่ ก็อาจจะไม่ใช่คนเดิม ไม่ซ้ำเดิมแน่ๆนะคะ แต่วันนี้ขอก่อนสองคน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าสองคนที่จะได้อ่านในวันนี้จะเป็นใครบ้าง
อ่าเอาละค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะทำการสุ่มนักเรียนนะคะ ว่าใครจะได้อ่านเป็นคนแรก เอาค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ คนแรกนะคะของวันนี้ที่จะได้อ่านนะคะ หลังจากที่นักเรียนเขียนเสร็จแล้วได้แก่เด็กชายนะคะ ลุงสนธยาหรือว่าน้องเฟิร์สนั่นเอง อ่าได้แล้วนะคะหนึ่งคน เฟิร์ส อ่ะคนที่สอง เรามาดูคนที่สองกันเลยนะคะ อ่าคนต่อมานะคะที่ต้องอ่านในวันนี้ให้คุณครูฟังก็คือเด็กหญิงชยานินนะคะ หรือว่ามดตะนอยได้แล้วนะคะสองคนคนแรกน้องเฟิร์สคนที่สองชยานินสองคนนี้นะคะเขียนลงสมุดเสร็จแล้วให้อัดคลิป การอ่านนะคะ ก็คืออันที่นักเรียนจดไปนั่นแหละค่ะอัดคลิปอ่านแล้วก็ส่งมาในไลน์ให้คุณครูนะคะ แค่สองคนนี้ก่อน แล้วครั้งหน้าก็มาลุ้นกันว่าจะเป็นใครนะคะที่ได้อ่านอาจจะไม่ครูจะพยายามเอาไม่ซ้ำคนเดิมนะคะ จะให้อ่านทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ เอาไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ